ขอนอบน้อมต่อองค์มหาบารมีทรงเป็นประธานนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ขอนอบน้อม ต่อสมเด็จองค์ปฐม บรมพุทธะ องค์มหาพุทธะ องค์คุณพุทธะ ในทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในการสร้างสมบารมี ในการบำเพ็ญบารมี มุ่งหวังตั้งเอา ในพระนิพพาน ในความเป็นพุทธภูมิ ในการโปรดสรรพสัตว์ แม้แต่การตั้งเอากับองค์มหาบารมี ในพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตาม ขอประกาศสละประกาศถอน การตั้งจิตปฏิเสธ ต่อสังสารวัฏ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เคยตั้งจิตปฏิเสธ ต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม แม้แต่การตั้งจิตปฏิเสธ ต่อองค์มหาบารมี ต่อผู้โปรดสรรพสัตว์ หน่อเนื้อพุทธังกูล เหล่าพระโพธิสัตว์ ในทุกภพทุกชาติ ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ทั้งในทางโลก ทั้งในทางธรรม ที่มุ่งหวังตั้งเอา ในสติสมาธิ ในตบะฌานญาณ ในฤทธิเดชอำนาจ ในคุณวิเศษทั้งหลาย ความมั่งมีสีสุข ความสุขสบาย ลาภยศสรรเสริญ สิ่งที่หลงตั้งเอา กับสามีภรรยา กับบุตรธิดา ลูกหลานบริวาร ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ที่อยู่อาศัยทั้งหลาย ในปัจจัยสี่ทั้งหลาย จนกลายเป็นความหวงห่วง ความอาลัยอาวรณ์ ทั้งหมดทั้งสิ้น และขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ความหลงยึดติด ในธาตุในขันธ์ ในกายในจิต ในรู้ในเห็น ในสัมผัสธรรมารมณ์ ในทุกสิ่งทุกอย่าง ในทุกเรื่อง ที่หลงตั้งจิตตั้งเอามา ในทุกภพทุกชาติ และน้อมกราบขอขมากรรม ในกรรมหนึ่งกรรมใด ที่ได้เคยปฏิเสธ เคยทักท้วง เคยตำหนิติเตียน เคยพร่ำบ่นกลดา ต่อการให้ทาน ต่อการเสียสละ ต่อการออกบวช แห่งองค์มหาบารมี แห่งองค์ครุทั้งหลาย บรมครูทั้งหลาย เหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลาย หรือได้เคยปฏิเสธ จาบจ้วงล่วงเกิน ดูหมิ่นดูแคลน ต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า ต่อพระอรหันต์ ต่อพระอริยเจ้า ต่อพระอริยสงฆ์ พระอริยบุคคล ในทุกยุคทุกสมัย สิ่งใดก็ตามที่ไม่เหมาะไม่ควร ท่ามกลางพุทธสถาน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การประมาทล่วงเกินต่อเราครุครูบาอาจารย์ องค์บรมครูทั้งหลาย คุณบิดามารดาทั้งหลาย ผู้มีคุณทั้งหลาย สิ่งมีคุณทั้งหลาย และสิ่งใดที่เหล่าข้าพเจ้าได้ล่วงเกินเบียดเบียน ในสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ กรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เหล่าข้าพเจ้าปฏิเสธต่อสัจธรรม เพิกเฉยเมินเฉย ต่อการเสียสละ ต่อการให้ ต่อการเกื้อกูล ตามองค์มหาบารมี เคยปฏิเสธ มีอคติ ต่อสัจธรรม ต่อการปรงการวาง ต่อพระนิพพานอยู่แล้ว เคยปฏิเสธ ตำหนิติเตียน วิพากษ์วิจารณ์ ในรูปแบบแห่งการโปรดสรรพสัตว์ แห่งองค์มหาบารมี ลังเลสงสัย ในพุทธวิสัย ในเรื่องอจินไตย แห่งองค์มหาบารมี ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรม ขอให้เป็นอโหสิกรรม แก่เราข้าพเจ้า ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ด้วยเทอญ อโหสิ อโหสิ อโหสิ